สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาดู Pick a Deck ในหัวข้อ คนที่คุณคุยอยู่ ในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกอยู่สามกอง อันนี้กองที่หนึ่ง นี่กองที่สอง อันนี้กองที่สาม ให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่ที่เพื่อนๆชอบที่สุด เดี๋ยวบุญนภาจะให้เวลาเพื่อนๆเลือกแปดวินาที แล้วเราค่อยมาเริ่มกันนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาดูกองที่หนึ่งก่อนนะคะ เรามาดูกองที่หนึ่งก่อน มาดูว่าคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะใครที่เลือกกองที่หนึ่งเรามาดูกันเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ เรามาดูความในใจของเขานะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้ ภายในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะขอไพ่สิบใบนะคะ เรามาดูกันเลยนะ สามเหรียญ เจ็ดถ้วย สเตรน สี่ สี่ถ้วย สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ เด็กถือไม้เท้า แปดเหรียญ หนึ่งไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ใต้สำรับสองถ้วย คนที่คุณคุยอยู่ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ กองที่หนึ่ง คนคนนี้ของคุณน่ะ ที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้นะ เขามองคุณในทางที่ดีมากๆเลยนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่ง มีความสามารถ มีภาวะเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนี่ เจ็ดเหรียญเนี่ย ทำงานเก่ง ไม้เท้าขึ้นมานี่ หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา พูดจาอะไรออกมานี่คล้ายๆกับว่าคุณมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์พูดจาอะไรออกมาเนี่ยมีแต่คนรักคนชอบคุณนะคะเพราะว่าไพ่แห่งสามเหรียญคือไพ่แห่งการพูดจามีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะและเขาก็คิดว่าคุณอะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆเลยเนี่ย มีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณเยอะนี่เจ็ดถ้วยนี่ มีคนเข้าหาคุณเยอะแค่คุณนั่งอยู่เฉยๆนี่คุณก็มีเสน่ห์เพราะว่าราชินีถือเหรียญคือความมีเสน่ห์ของคุณนะ คุณนั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆของคุณ ก็มีคนเข้าหาคุณก็มีคนมารักมาชอบคุณนะคะ แต่เขามองว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณเยอะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะคุณเลือกเลือกความรักคนที่เข้ามาหาคุณนะคุณเลือกดูหมดเลยถ้าคนที่เข้ามาแล้วมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณคุณไม่เอาเนี่ยเขามองนะคุณไม่เอา นะคะ คนคนนี้ความในใจของเขาเขารู้สึกว่า เวลาที่เขาพูดคุยกับคุณเขามีความสุขมากๆเลย สองถ้วยเพราะว่าคุณ เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาพูดเก่งนะคะพูดเก่งคุณพูดอะไรออกมาเนี่ยทำให้เขามีความสุข นะคะ คนแรกคนคนนี้เขาคิดกับคุณไปไกลเลยนะ อยากจะมาพูดกับคุณถึงเรื่องการสร้างอนาคตไปด้วยกันการแต่งงานการอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงนะคะ พูดง่ายๆคือคนคนนี้เขาคิดกับคุณไปไกลอะนะภายในใจของเขานะเขาคิดกับคุณไปไกลถึงขั้น การแต่งงานการสร้างอนาคตไปด้วยกัน บางคนคุณกับเขาอาจจะคุยกันถึงเรื่องการสร้างอนาคตไปด้วยกันการแต่งงานการมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็ได้นะคะหรืออาจจะคุยกันถึงเรื่อง เอ่อมาซื้อบ้านอยู่ร่วมกันก็ได้นะสองถ้วยนี่เขารักคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขา ใช่เลยนี่แหละคือคู่ของฉันสองถ้วยนี่เห็นไหมเขารักคุณและคุณก็รักเขานะเพื่อนๆนี่คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับสองถ้วยคือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่นี่เขาคิดกับคุณไปไกลเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ เข้ามาจริงจังกับคุณอยากจะมาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนี่เพราะว่าสีไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือเหรียญขึ้นมาขยายกันนะ เขาอยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยากจะมาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนี่ สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะนี่ โอ้คนคนนี้เขาคิดไปไกลนะคะเพื่อนๆนี่เขารักคุณนะคนคนนี้นะที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้นะเขารักคุณคุณก็รักเขาต่างคนต่างรักกันเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่ แท้ของกันและกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่กองที่หนึ่ง นะคะขอให้เพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งพบเจอความรักที่ดีสุขสมหวังในความรักกันทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สองกันต่อนะ ใครเลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มา เรามาดูไพ่กองที่สองกันนะ เรามาดูว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูความในใจของเขากันนะ มาเรามาเริ่มดูกันนะ ไพ่สิบใบ โอ้ สีไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่กองที่สองนี่ไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมาใบแรกเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ราชาถือถ้วยความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ มีความหึงหวงหวงแหนด้วยนะคะเพื่อนๆนี่กองที่สองนะ The World หนึ่งถ้วย โอ้ เขารักคุณนะ คนคนนี้ กองที่สอง ชาวกองที่สอง คนคนนี้เขารักคุณมากเลยนะ เขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้นะ โอ้ ราชาถือเหรียญ ใต้สำรับเด็กถือไม้เท้า มา เรามาดูกันนะ ชาวกองที่สองไพ่ขึ้นมาใบแรกก็ สี่ไม้เท้าเลยนะคะเพื่อนๆนี่ บางคนนะ คุณกับเขาอาจจะคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างอนาคตไปด้วยกันก็ได้ บางคนอาจจะได้สละโสดก็ได้ อาจจะได้สละโสดแล้วนะคะเพื่อนๆกองที่สองนี่ เพราะว่าเพราะว่าไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมาใบแรกเลยนะ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ คือความในใจของเขา เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ จิตใจดีมากๆเลยนี่ ราชาถือถ้วยนี่ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน เมื่อเขาได้อยู่ใกล้คุณแล้ว เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขามีความอบอุ่น เขามีความปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จิตใจดี พลังงานของความใจดีมีเมตตาของคุณ แผ่ออกจากตัวของคุณมาให้เขาได้รับรู้นะคะ เมื่อเขาได้อยู่ใกล้คุณแล้ว เขามีความสุข มีความสบายอกสบายใจ มีความปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก เขาคิดว่าเขาไม่เคยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้มาก่อนเลยนี่ คนคนนี้นะ เขารักคุณนะเพื่อนๆคนคนนี้นะเขารักคุณเขารักคุณจนล้นใจในตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะเคยผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะ ความรักของเขาไม่ได้ดังใจนี่ คนคนนี้นะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ขี้หวงขี้หึงด้วยนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ เนี่ยเขาหึงเขาหวงคุณด้วยนี่สี่เหรียญนี่เห็นไหมหอบคุณไว้เทิดทูนคุณไว้นี่เขารักคุณเทิดทูนคุณไว้เขาหึงเขาหวงคุณด้วยแล้วก็ เขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเหมือน Strength เห็นไหม Strength สิงโตผู้เป็นเจ้าป่านี่ยอมให้คุณมานั่งหลังเขาเล่นเห็นไหมยอมให้คุณมาลูบหัวเขาเล่นนี่เขาจะเข้ามา เขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะสี่ถ้วยเห็นไหมเขามีเสน่ห์มีคนเข้าหาเขามีคนมามอบความรักให้กับเขาแต่เขาไม่ได้สนใจนะเพื่อนๆเห็นไหมดูหน้าของเขาเชิดนี่ แก้มอมชมพูภายในใจของเขามีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนี่อันนี้คือคุณนะ อันนี้คือคนที่เข้าหาเขาแต่เขาไม่ได้สนใจ ภายในใจของเขามีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนี่หนึ่งถ้วยนี่ เมื่อเขาได้รู้จักคุณและได้พูดได้คุยกับคุณแล้วนะคนคนนี้นะเขาหยุดนะคะเพื่อนๆนี่เขาหยุด ที่ผ่านมาที่เขายังไม่ได้เคยพบเจอคุณน่ะเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แต่เขาก็มองมองหาคนที่ใช่ของเขาที่สุดเหมือนกันนะคะแต่เขาก็ไม่ได้พบเจอใครจนกระทั่งได้มาพบมาเจอคุณ พอมาพบมาเจอคุณปุ๊บ ภายในหัวใจของเขาภายในจิตวิญญาณของเขาบอกให้เขาเลยว่าหยุด หยุดแปดดาบนี่หยุดหยุดเลยหยุดเลยคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาที่สุดคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จิตใจดีจิตใจอ่อนโยนอ่อนหวานที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกับเขานี่เขาหยุดทันทีนะคะเพื่อนๆภายในใจของเขานะ นี่จิตวิญญาณของเขาบอกว่าบอกให้เขาหยุดหยุดไม่ต้องมองใครแล้วเนี่ย ไม่ต้องมองใครแล้วเจอแล้วคนที่ใช่ของเขานะคะก็คือคุณ คนคนนี้ภายในใจของเขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขานะคะเมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยนะคะเขาจะไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดนี่แหละคือคู่ของเขานะคะเขาคิดนะ นี่แหละคือคู่ของเขาเนี่ยเขาคิดไปไกลเขาคิดถึงการสร้างอนาคตไปกับคุณนะอยากจะแต่งงานกับคุณอยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวนี่ The World นี่ The World คือการอยู่กันเป็นครอบครัวนะ อยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงนะคะเพราะว่าตอนนี้ภายในตอนนี้ภายในหัวใจของเขานะเขารักคุณมากเหลือเกินเขารักคุณจนล้นใจนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะเพื่อนๆชาวกองที่สองนะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนไทยเราไปทำงานที่ต่างแดนก็เป็นไปได้คนไทยเราอยู่ที่ต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ธาตุลมนะคะเพื่อนๆนี่แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะว่าจะพบเจอคนในธาตุไหนราศีไหนนะคะนี่ธาตุลมก็มี ตุลกุมเมถุนนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า คิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญคือเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนรวยก็ได้นะคนคนนี้นะถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขาจะมา support คุณนะคะเพื่อนๆมา support คุณมาดูแลคุณเขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขารักคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะชาวกองที่สองจบแล้ว ขอให้เพื่อนๆชาวกองที่สองพบเจอแต่ความรักที่ดีสุขสมหวังในความรักเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกองที่สามกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สามกันต่อนะคะ เรามาดูกองที่สามกันนะว่าคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูใจของเขากันนะว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ มาเรามาดูกันนะ ราชินีถือไม้เท้า เก้าไม้เท้า เออเจ็ดไม้เท้าต้องขอโทษด้วยนะ ราชินีถือถ้วย Hermit The Moon โอ้ไพ่กองที่สามเขาคิดถึงคุณนะเพื่อนๆนี่ อัศวินถือดาบ เด็กถือดาบ Magician Devil โอ้เขารักคุณนะคะเพื่อนๆกองที่สามนะ โอ้สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าขึ้นมาทั้งสามกองเลยนะเพื่อนๆนี่ ใต้สำรับราชินีถือเหรียญ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณกองที่สามนะคะ คนคนนี้ภายในใจของเขา เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มีพลังงานของความสดใส สดชื่น เบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของคุณ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่ง ทำงานเก่ง เป็นคนที่สู้นะคะ สู้ชีวิตคนหนึ่ง หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ คุณอะเขาคิดนะ เขามองคุณนะ จิตใจดีมีเมตตา จิตใจโอบอ้อมอารี เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคน ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ เขาคิดว่าคุณนะ ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่คล้ายๆกับว่า จิตใจดีดีแบบชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีด้วย คุณอาจจะชอบ ไหว้พระสวดมนต์ก็ได้บางคนนะ แล้วก็คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกินนี่ Devil นี่ ถึงแม้ว่าคุณจะนั่งอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆของคุณ คุณก็มีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์ของคุณเฉิดฉายออกมา เขาคิดถึงคุณหนักมากนี่คนคนนี้นะ กองที่สามนะนี่ The Moon นี่ตาโตกลางคืนนอนไม่หลับนี่คิดถึงแต่คุณ คิดถึงคุณหนักมากนี่ Devil เนี่ยเขาอาจจะคิดถึงคุณ เขาอาจจะคิดกับคุณถึงเรื่อง สิบแปด บวกก็ได้นะ เพราะว่า Devil คือไพ่แห่งความมีเสน่หาราคะนะคะ คุณ มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขาอ่ะ คุณเห็นไหม คุณนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็ใส่ชุดสีแดงเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกิน นี่เข้าส่องนะคะเพื่อนๆนี่เข้าส่องคุณนะ Magician เนี่ย เนี่ยเข้าส่องคุณอย่างหนัก ส่องคุณทุกช่องทาง ติดตามดูข่าวสารคุณตลอด วันนี้คุณโพสต์อะไรไปบ้าง วันนี้ใครมากดหัวใจให้คุณบ้าง คุณไปคอมเมนต์ใครบ้างเนี่ยเขาส่องตาโตเห็นไหม ส่องตลอดคนคนนี้นะ เขาห่วงคุณด้วยนะเพื่อนๆนี่ The Moon นี่ห่วงนะเนี่ย ดูหน้าดูตาของเขาเนี่ย ทั้งหึงทั้งห่วงคนคนนี้นะเขาเพราะว่า เพราะว่าเขารักคุณ ราชินีถือถ้วยนี่เขาถือคุณไว้นี่เขารักคุณ ราชินีถือเหรียญนี่ คุณมีค่าสำหรับเขาเหลือเกิน คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีผลต่อจิตใจและร่างกายของเขาเหลือเกินนี่เขารักคุณ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้นะ ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างเหินห่างไกลกันนะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะนี่เพราะว่าอัศวินถือดาบกระโจนเห็นไหมจิตใจของเขาอ่ะเขาส่องเขามองคุณแล้วคุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอ่ะเขาอยากจะมาเจอตัวคุณเป็นๆอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะนี่คนคนนี้ เด็กถือดาบคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ มากๆก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็พลังงานของเขาอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดด้วยนะฉลาดปราดเปรื่อง เด็กถือดาบคือเมื่อเขาได้ตัดสินใจว่าเขาได้รักคุณแล้ว เขาจะสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะไม่ยอมแพ้ นะคะ เขารักคุณ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ คนคนนี้นะ โอ้ เขาหลงเสน่ห์คุณ เขาคิดไปไกลนะคะเพื่อนๆนี่ สี่ไม้เท้านี่ เขาคิดกับคุณไปไกลเลยว่าอยากจะมาแต่งงานกับคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัว อยากจะมาอยู่กับคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่าเห็นไหม The Hermit คือ หงอกขาวโพลนเลย เขาขาวโพลนเลย อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะอยู่กับคุณตลอดไป อยู่กับคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ ในความคิดของเขาในตอนนี้นะ โอ้ เพื่อนๆเอ๋ย เขารักคุณ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ต่อเขานะคะนี่ รักคุณเหลือเกินนะคะ คนคนนี้นะ ดูตามหน้าไพ่นะคะ เพื่อนๆ เขารักคุณมากเลยนะคะ ส่องทั้งหึงทั้งหวงนะคะ เพื่อนๆ ชาวกองที่สาม นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็คนเกิดวันจันทร์ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ The Hermit ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวกองที่สามพบเจอแต่ความรักที่ดี สุขสมหวังในความรักกันทุกท่านทุกคนนะคะ สุขสมหวังพบเจอความรักที่ดีเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ